ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้แล้วก็ มาอยู่กันใน map Blox Fruits นะฮะวันนี้ที่ผมมาคลิปเพราะผมเจอคนค่าหัว ยี่สิบแปด เอ็ม นะฮะ ค่าหัว ยี่สิบแปด เอ็ม อย่างนี้เราก็ต้องไปจัดการกันหน่อยแล้ว ถึงผมจะค่าหัวแค่ สามจุดเจ็ด แต่ผมว่าผมจัดการเขาได้ ค่าหัวตกจากหลาย อี พี ที่อัดคลิปมา อันนี้ก็จะเป็น อี พี pvp แล้วนะฮะแต่มากับรหัสตัวเองไม่ได้มากับรหัสเพื่อนแต่อย่างใด ยกเด็ด ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย ยกขวา ชึบ เราต้องจัดการ อืม ปาดไป ปาดไปหนึ่งที นี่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 ผมเจอเขาแล้ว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 ทุกคน ผมเจอเขาแล้วผมเจอเขาแล้ว combo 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 ไป combo ไป
เรามอโปเฉยๆก็พอแล้ว
โอ้ค้างค้างเอาเฮือ อ๋อรู้เลยว่าคอมต้องดีเกินไปนั่นถึงค้างจังหวะเมื่อกี้ เกมค้างโทรเกมค้างไปหนึ่งที อืมจับโดน จับโดน อุ้ยพุ่งไม่ถึง โอ้อืมเปิดพาววัน ยิงไกล ไม่โดนฮะ เอาเฮ้ยน้ำมันน่าร้อนน้ำมันน่ารักเชียร์กับเขาทำไมน้ำมันจังครับ อืม โอ้ยมีเผาอันนี้อ๋อได้อยู่ได้ได้อยู่ได้ทุบได้ทุบได้ทุบ อือเจ็บโอ้ยเฮ้ยขโมย สวย อืม อี พี หน้าใครอยากให้ผมเอารหัสเพื่อนมา pvp จง กดไลค์คลิปนี้ ขอสิบไลค์แล้วกัน ขอไม่เยอะขอแค่สิบไลค์เท่านั้น กดไลค์คลิปนี้ถึงสิบไลค์แล้วคลิปหน้าผมจะเอารหัสเพื่อนมา pvp อืมโอ๊ย นี่อึดอึดคู่อึดคู่ อือหือสมกับเป็น สมกับเป็น ยี่สิบแปด เอ็ม บัฟดาบก่อน ตีเข้าน้อยมาก เอาลง หืม มาซุป damage ไม่ได้มีความเท่าเทียมกันเลย หืมเข้าเข้ากันไปได้เหรอ คนในจุง โอ้ย โอ้ยทำไมถ้าผมไม่มีเผ่าวิสีผมว่าเผ่าจริงแค่เผ่าวิสามก็ได้ ผมว่าผมตายไปแล้วถ้าผมไม่ไม่ไม่มีเผ่าโอ้โหเปิดได้อย่างน่าเลยเผ่า ก็เนาะความแตกต่างของเทีย ตึงอีกแล้วอ่ะเจอตึงตึง ผมเจอตึงตึง เจอตึงตึงอีกแล้ว เจอเจอแต่ตึงตึงช่วงนี้ อุ๊ย ผมกันวะ จัดมาสิครับ อืมหลบไม่ทันจริงๆ โอ้ตายแน่ๆตายแน่ๆอืมว่าแล้ว ว่าแล้วว่าโดนอันนี้ต้องตายนะท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่าผมโดน skill นี้ตายแน่นอน ก็ไปไปไปอีกรอบอีกรอบอีกรอบ แล้วนี้ผมเข้าซึงตึงละ เป็นดาบกัน แล้วมัน ไม้ไม่ครบก็ใช้มา แล้วเราไม่ไม่สู้เหรอ ฮัลโหล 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 หนึ่งหนึ่งไหมเนี่ย หนึ่งหนึ่งไหม โอ้เจ็บนิ้ว ผมดูทรงแล้วเดี๋ยวเขาเขาไม่อยู่จอปะ ดูทรงแล้วไม่น่าอยู่คือข้าวผมเสร็จแล้วเดินหนีอะไปเลยเหรอ เป็นงั้นเหรอโอ้แต่จะยี่แปดเอ็มนะว่าอยากสู้กับยี่แปดเอ็มมันเดือดหน่อย สวัสดีครับ โอ้เขาอึดมาก เขาอึดมากเลยนะท่านผู้ชมผมก็จะเอ้ยเข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มา ผมอยากสู้มานานแล้วอยากสู้มานานแล้ว อยากสู้มา นานแล้ว อุ้ยอุ้ยจะตายทุกคนเลย มามาเอาจริงละเข้าสู่โหมดใบ เจ็บ อือไม่ถึงได้ไงฮัลโหล หมดใบละหมดใบละ เอ้า เอ้า มันคอมโบใส่บอลเหรอ เอ้า เอาจากเข้าหมดใบเอาเคยรอบอีกรอบอีกรอบอีกรอบ อีกรอบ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 นะขอขอขออนุญาตอีกรอบ คอมโบโมจิไม่ค่อยติดเท่าไหร่เลยช่วงนี้ ดักหน้าปะ อือรู้ทัน อืม อืมไม่ไม่โดนแฮะ เป็นเมื่อกี้เป็นคอมโบมั่วที่ผมพูดสุดเมื่อยี่สิบวินะ โอ้ย เฮ้ยขึ้นนะไม่คอมโบผิดพลาดอย่างนั้นเลย ต้องเล่นบนฟ้ากับน้ำแข็งละ ถ้าเขาเป็นหัวน้ำแข็งเราก็ต้องเล่นบนฟ้าด้วยนะฮะเราจะสู้บนพื้นถ้ามันลำบาก เนี่ยสู้ยี่สิบแปดเอ็ม อืม เอ้าผิดทาง เอ้าผิดทางเลยเหรอ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ยังอยู่บนฟ้ายังไม่กลัวยังไม่กลัวอยู่บนฟ้าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ฮึบ ลันเนอร์ นี่ เราต้องเซิงตึงหมดใบละ ตึงเงียบเกิน <laughs> จะเงียบก็เงียบเกิน จะเงียบก็เงียบเกินทำไมเขาหลบไวมากเลยนะ โอ้ไม่ไหวจังผมไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นนะใครเล่นใครเล่นเก่งๆบอกที โอเคจับโดน ต้องโดนแล้วแหละรอบนี้ เออ อุ้ยเคนโอ้โหเปิดเคน เคนมีเผามีเผา ใช้เผาเล่น อืมเป็น เหงื่อตก ตึงเครียดตึงเครียด ต้องชนะแหละ โอ้ เปิดมา เปิดมาเปิดกลับ ต้องเปิดมาเปิดกลับแล้ว ถือคติเปิดมาเปิดกลับ เปิดมาเปิดกลับไม่โกงถือคตินี้ คุณผู้ชายสวนไป ติด ไม่โดน ฮึบ ฮึบ สวยงาม ที่ผมไม่ต่อคอมโบโมจิเออ ทำไมผมไม่ต่อคอมโบโมจิ ผมไม่ใช่ดาบสวนทำไมอ่ะ <laughs> เออ เออคนเล่นก็งงคนดูก็งง คนเล่นก็งงคนดูก็งงว้าว หมดใบตึงตึง เล่นตึงตึงละ เล่นตึงตึง อืมไม่ถึงว่ะ อืมโอเคยังได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยตัวแล้ว เอ้ยได้อยู่อ่ะ เฮ้ย อือหือ โอ้ น่าจะถึงเวลาเขาไล่ผมแล้วแหละ เมื่อกี้ผมไล่เขารอบนี้เขาน่าจะไล่ผม ผมอาจจะตายภายในชุดนี้ด้วยโอ๊ย หนวดดำเกิดโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคตบตบหนวดดำ ไปตบพี่ดำหนวดกัน ได้ fragment เพิ่มฟรี fragment ฟรี กระตกด้วย fragment ฟรี อืมแต่ผมมี fragment อยู่แปดพัน easy พี่ดำหนวดพี่หนวดดำ อือหือ ไปไปไปจะถึงแล้วทุกคน ถ้าคลิปนี้มีเสียงแทรกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เหงื่อตกเป็นกะละมัง เหงื่อออกเป็นกะละมังเลย อากาศช่วงนี้ อือหือ อืม อะไรวะเนี่ย โดนโดนโดนจับดูดกลางอากาศเฉยเลย ไม่โดน ไม่ต้องพรูดบอกอย่างเดียวไม่ต้องพรูด <laughs> หนวดดำไม่ต้องพรูด ใครใครทักบัฟฟะ เอาไว้ก่อน เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ข้างข้างข้างแล้วข้างแล้ว เสียงยังดังเลยว่า เอาบอเสียงแป๊บบอเสียงแป๊บ ได้ยัง ได้ได้แล้วแหละผมไม่รู้เหมือนกัน โอ้ใครทักมาเดี๋ยวก็จะตอบที่หลัง ตึงๆอยู่ตอนนี้ จำไว้นะค่าหัวสำคัญ เออหยอกหยอกหยอก อย่าอย่าหาเอาไปทำตามทุกคน เออเรียบร้อยดักฝักมิ้น เฮ้ย เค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  งั้นก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะก็ คลิปนี้เป็นไงบ้างนะผมว่าเขาโคตรตึงเลยนะ หึ โอเคก่อนจบคลิปเจอคนเดินบนน้ำนะคะ โอเคมันก็ ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนและทำไมผมเข้าประตูมิติไม่ได้เนี่ยโอเคไปละ